สวัสดีครับ ผมชื่อ Pakin Chatupos เลขที่ สามสิบเก้า ห้อง สามสามสอง วันนี้จะมานำเสนอผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ ซึ่งก็คือโยเกิร์ตขัดผิวครับ ในส่วนของส่วนผสมนะครับ ก็จะมีโยเกิร์ตนะครับ โดยเราใช้เป็นโยเกิร์ตรส original นะครับ กรดแลคติกในโยเกิร์ตมีคุณสมบัติในการลดริ้วรอยและรักษาความชุ่มชื้นให้ผิว มี เอ เอช เอ ที่ช่วยในการ ผลัดเซลล์ผิวเก่าได้ดีขึ้นครับ แล้วก็ต่อไปครับก็จะเป็นเกลือ สอง ช้อนโต๊ะนะครับ โดยเกลือจะมีแมกนีเซียมช่วยในการไหลเวียนของของเหลวในผิวทำให้ผิวดูเปล่งปลั่งชุ่มชื้นขึ้น และยังช่วยในการกำจัดสิ่งแปลกปลอมของเสียที่ตกค้างอยู่ในผิวหนัง ซึ่งทำให้ผิวหนังดูเนียนขึ้น มีน้ำมีนวลมากขึ้น และช่วยลดริ้วรอย และ ชะลอวัยด้วยครับ ในส่วนของวิธีทำนะครับ เราจะใช้โยเกิร์ตประมาณครึ่งถ้วยนะครับ ผสมกับเกลือ สอง ช้อนโต๊ะนะครับ แบบนี้ครับ จากนั้นก็ผสมให้เข้ากันครับ เราจะได้เป็นประมาณแบบนี้นะครับ ในส่วนของวิธีการใช้นะครับ เราก็จะใช้ในการขัดผิวอย่างเช่นบริเวณแขนนะครับ โดยในการขัดเราก็จะ ขัดประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับ โดยหลังจากการขัดแล้วเราจะ ทิ้งไว้ ห้า นาทีก่อนที่จะล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะครับ โดยในการขัดเนี่ยเรา ก็จะแนะนำว่าให้ขัด ประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ต่อครั้งนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ